สายลมถิ่นเชโน เพิ่นได้มาช่วยแก้ไขปัญหาทาง
สบายดีทุกคน
สองครั้งแล้วที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ สองสามครั้ง ของเอื้อยตู้แน่กะเฮ็ดให้ เพิ่นเป็นผู้ช่วยแก้ไข
มาสองเทื่อแล้วทุกคน สำหรับช่องบ่าวต้าพาชิมบ่ บ่าวพะวง
พาแซบ
พาแซบบ่ <laughs> เฮาก็จื่อได้ช่องเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เซ็นให้เพิ่นชุดก่อนนะ ก็มันบ่ผ่านนะทุกคนเนาะ ก็เลยมาเบิ่งอีกชุดนี้ว่าสิเป็นจั่งใด มากวดเบิ่งก่อนเนาะ สำหรับช่องบ่าวต้าพาแซบเนาะ
กวดสอบเบิ่งซะก่อน บ่มั่นใจ บ่แน่ใจว่าเป็นย้อนหยัง
เป็นนำมันแอดเซนส์ แต่ว่าเฮายังอันนั้น กดเนื้อหาวิดีโอ เพราะว่าเนื้อหาวิดีโอนี่มีการละเมิดชุมชนเนาะ มันเตือนอยู่ในหน้าแดชบอร์ด แต่ว่าบ่ฮู้วิดีโอตัวใด เห็นคำเตือนมันเขียนใส่ ประกาศเตือน ประกาศเตือนนี่สิอยู่ 3 เดือนนะ หลังจากเบิด 3 เดือน ถ้าบ่ผิดแล้วมันสิลบออก ประกาศเตือนกฎชุมชน
มันจะมีเพลงเข้ามาจังซี่บ่ หรือว่า
บ่ มีกฎชุมชน
กฎชุมชน
มันก็มีหลายอย่าง กฎชุมชนเกี่ยวกับหนึ่ง ความรุนแรงเด็กน้อยบ่ อีสัง ทารุณสัตว์บ่ สิ่งต่างๆ หลายๆ อย่าง แต่ว่าตัวนี้มันก็บอกว่าบ่มีเนาะ ข้อมูล มันคันบ่มีสิได้มันผ่านคลิปแต่ละคลิป
อ๋อ ที่เมื่อกี้มันเตือนของผู้นี้บ่ เตือนของดาต้าบ่
แม่น
อ๋อ
พ่อครัวต้าพาแซบ เฮาต้องเบิ่งแต่ละคลิปก่อน ยังบ่ฮู้ว่ามันคือจั่งใด คือบ่ได้หลาย ชมนี่ก็หลายได้ผู้ชมเนาะ ยอดวิวล้านปลาย ล้านสาม อันนี้ยอดวิวของอันคลิปช็อต
อ๋อ
มีแต่รอถ่าเท่านั้นนะ เฮาอันนั้นให้แล้ว เฮาสมัครให้ละ เฮาอันนั้นให้แล้ว รอถ่าอีกประมาณ 21 มื้อบ่
โอ้
สมัครให้ใหม่ เฮาเอาเบอร์ใส่ใหม่แล้ว ใช่ เพราะมันได้รอถ่าได้ แต่คันมันบ่ผ่านปุ๊บ มันได้รอถ่า รอไปเรื่อยๆ <laughs>
แบบเดียวกับของไอ้ตู้นั่นนะ
แม่น
ตู้ก็ถ้าเป็นรายเดือน
จากตอนนี้มันมี 21 มื้อ ก็บ่โดน 21 มื้อแหละ มันสิอันนั้นคืนมาให้ ฟังเบิ่งตัวจริงสิขึ้นได้ส่ำใด ได้สิได้บ่นะ
อืม
เดี๋ยวก่อน มันยังสิค้าง เฮ็ดรักษามัน
แต่ว่าป้อนข้อมูลเข้าไปหมดแล้วเนาะ
แม่น มีแต่เฮาเปลี่ยนเบอร์ใส่ เฮาเปลี่ยนเบอร์ เอาเบอร์ใส่ มันก็เข้าไป แอดเซนส์ เป็นแอดเซนส์ตัวใหม่ซี้นะ อันนี้แต่เบอร์โทรที่เราเอาเข้าไป กดเบอร์โทรใหม่ แล้วก็มันก็เป็นแอดเซนส์ใหม่ ชื่อเก่าก็ย้าย แต่ว่าเฮาบ่ทันยืนยันเด้ ชื่อเก่าๆ อยู่ แต่ว่าบัตรประจำตัวบ่ทันส่งไปยูทูบ ถ้าส่งบัตรประจำตัวยูทูบแล้วมันก็สิตัด มันสิบ่ได้อีก สิซ้ำกันอีก คู่มื้อนี้มันให้ส่งอยู่ สมมุติว่าผ่านปุ๊บ เฮาส่งบัตรมาให้ระบบยูทูบ ยูทูบตรวจสอบว่าตัวตนเฮามีแท้บ่ เพราะเบอร์ก่อนเฮายันเฮาเคยไปตั้งให้สาวตู่เรียบร้อยนะ
เออ
เพราะว่ามันซ้ำ
ซ้ำกัน
แม่น มันซ้ำ เพราะเฮาบ่จื่อ เอาหลายเบอร์แก้ไขเด้
เพราะว่าตอนนั้นมันก็เอาเบอร์ไทย เบอร์หยังแน่เข้าไป
เด้ เฮาปิดซะ มันบอกว่าปิดบัญชีชำระเงิน สามารถเปิดใหม่ได้อีก 21 วัน หลังจากปิด เฮาปิดไว้ก่อน ปิดอันแอดเซนส์ไว้ก่อน ปิดเฮาสิสมัครใหม่เลย จั่งสิรอถ่าอีกจักหน่อย 21 มื้อ แต่ 21 มื้อเฮาสิมาหาใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะ
รอท่าบัดนี้
ตอนนี้รอถ่าเลย แต่คือยูทูบใจเย็นๆ แม่น
ถือว่ายังรอท่าพี่น้องเอ้ย 21 วันเนาะ
21 วัน 21 วันก่อน 21 วัน
อยู่ในคำแนะนำมันว่า 21 วัน
แม่น
จึงค่อยมากวดสอบอีกเทื่อหนึ่งว่าผ่านหรือบ่
แม่น 21 วันแล้วเฮาสิกลับมา เพราะว่ามื้อนี้เฮามาปิดแอดเซนส์ให้เพิ่นก่อน ทุกคน ปิดตัวมันซ้ำเนาะ ใส่เบอร์เข้าใหม่ไปซี้นะ ปิดตัวมันซ้ำแล้วเฮาก็จะสิค่อยเปิดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เปิดอีกเทื่อหนึ่งนะ แต่กรณีช่องแบบนี้ก็เคยแก้ไขมาแล้วทุกคนเนาะ หลายๆ ช่องเลยเฮาแก้ไข ก็บ่ต้องห่วง ได้อยู่แล้ว <laughs> ได้อยู่เนาะ อดทน รอถ่า
เชื่อมั่น ເຊື່ອໝັ້ນຄົນເກັ່ງ.
<laughs> ກໍພໍໄດ້ຢູ່ ເກັ່ງເນາະທຸກຄົນ. ຮຽນຮູ້ໄປເລື້ອຍໆ ຫຼາຍໆຊ່ອງຮຽນมาเนาะ ໄດ້ປະສົບການຈາກຫຼາຍຊ່ອງນະ ເຮັດແກ້ໄຂມານີ້ກໍໄດ້ ກໍເພາະວ່າ
ບາງຊ່ອງກໍ
ແມ່ນ
ຕັ້ງແອັດເຊັນໃໝ່ ບາງຊ່ອງກໍ
ແອັດເຊັນຊ້ຳບໍ່ ຫຍັງຕ່າງໆບໍ່ເນາະ.
ທຸກຂໍ້ມູນຕ່າງໆລືມໄປເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ກໍມີ ໂຕຂຶ້ນມາ.
ແມ່ນ. ທຸກບັນຫານີ້ໃນແຕ່ລະຊ່ອງທີ່ເຮົາແກ້ໄຂ ເຮົາກໍເປັນບົດຮຽນເຮົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ຈິງເຮົາກໍພໍໄດ້ຮູ້ທິດສະດີຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເຈີຕົວຈິງ ແຕ່ລະຊ່ອງທີ່ເຮົາແກ້ໄຂໃຫ້ມັນກໍບໍ່ຄືກັນ ປະມານນັ້ນ. ແມ່ນໆ ເຮົາກໍມາເຈີຊ່ອງຂອງພະວົງແດ່ ຊ່ອງຂອງສາວຕູ້ແດ່ ຂອງທີມງານຫຼາຍຄົນແດ່ເນາະ ມາຫາເຮົາ ກໍເລີຍວ່າເປັນບົດຮຽນຕົວຈິງທີ່ເຮົາໄດ້ເຄີຍປະສົບມາເນາະ.
ເລື່ອງທິດສະດີນັ້ນກໍມັນພໍພຽງແຕ່ເປັນ ແມ່ນ ທິດທາງ
ແມ່ນ ໃຫ້ແກ່ເຮົາ ເປັນພື້ນຖານ
ແຕ່ວ່າຕົວຈິງພຸ້ນມັນເປັນບົດຮຽນທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ອີກພ້ອມ.
ແມ່ນ ແລ້ວມາເຈີຕົວຈິງອີກ ຄືຊ່ອງສາວຕູ້ ຄືຊ່ອງບ່າວຕ້າຊີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ມາເຈີຕົວຈິງ ກໍແກ້ໄຂຕາມທີ່ເຮົາຮູ້ມາເນາະ ປະມານນັ້ນ. ໄດ້ກໍໄດ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ວົງເນາະ. ອົດທົນ ອົດທົນໄດ້ຢູ່.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ.
ເນາະ.
ພໍດີປີໃໝ່ ຊ່ວງປີໃໝ່ລາວນີ້ກະລູກຊາຍກະຊິມາ.
ວ່າຍິນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ແຊັດໂທຫາເຮົາຢູ່ໃດ ໂທມາຫຼິ້ນນຳກັນຢູ່ໃດ.
ໄດ້ໂອກາດກໍມາຫຼິ້ນນຳກັນ.
ຈະໄດ້ ນັ້ນນະພໍ່ວົງເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຄອບຄົວສາວຕູ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຝາກເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຄອບຄົວສາວຕູ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.
ບາຍບາຍ ຢ່າລືມຝາກຊ່ອງສາຍລົມຖິ່ນເຊໂນເດີທຸກຄົນເດີ ສາຍລົມຖິ່ນເຊໂນ Channel ຝາກດ້ວຍທີ່ຂອງ